ลีลาที่มันจะคำได้ที่สอง
สวัสดีครับผมมาพบโก๋แขก Channel เขาครับ พามาชมหกหกสี่ศูนย์เทอร์โบเสียลั่นครับ แจอ้อยครับ มาลาดสลีครับมานี่ นี่ครับ
สวัสดีครับผมเพชรไทย Channel ครับ
ครับของพี่ไทย Channel ก็มานะครับ นี่ครับรถคีบโก๋แขก Channel ครับโอ้ย้อนแสงครับย้อนแสง ไปเพิ่นจะไปย่ำทางครับ เสียลั่นเพิ่นจะย่ำย่ำทางเลยครับนี่ เพิ่นว่าจักย่ำถือบ่ถือครับถอยเข้ามาจักถือบ่ถือครับ มือใหม่ครับมือใหม่มาครับไปชมกันเลยครับ หกหกสี่ศูนย์ลากสลี่ครับ นะครับ แจอ้อยครับโอ้อ้อยก็งามครับ ไป โอ้ย เห็ดคอยแท้
ไปก็ไปไหนเนี่ยไปต่อมา
ยำทางครับแต่ว่าจักจะถอยตรงบ่ตรงครับ
แล้วถอยเหยียบจุดน้ำเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว สี่ตับครับตอนนี้ เพิ่นว่าสิใส่หกตับครับ นี่ ตอนนี้สิประมาณสิบแปดตันนี่แหละครับ หกหกสี่ศูนย์เทอร์โบครับ เทอร์โบก็จะเป็นของพิลิกโมดิฟายนะครับ เทอร์โบ โอ้ ถอยตรงบ่เนาะบานย้ำออกไปไกลแท้ มึงครับล้วนกันเป็นถอยครับ ยาวไปยาวไป ไปไปไปตรงไป ตรงตรง ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ออกนอกแล้วออกนอกแล้ว ออกนอกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังไม่หลายห้อย
น้ำไม่ไหลห้อยประมาณเสียร้านพายำไม่ไหลห้อยที่แทนยำหมดตรงพี่น้อง ที่แทนยำหมดตรงครับมันว่ายำไม่ไหลห้อยครับ
ถอยยังไง เนี่ย เขาผู้ใดผู้ใดถอยตาลีตรงในบอกคนนี้เด้อ เนี่ยเนี่ยเสียรัดไทยมาตรงสองมือแล้วถึงไม่ถอด มึงเนี่ยคนละห้อยเลยมึงเนี่ย ยำทางยังไงมึงเป็นยำทางเลยสินะ
ยังไม่หลายห้อยยังไม่หลายห้อยเลย <laughs> บ่ตรงครับยังบ่ ถอยเขาบ่ตรงครับ มึงเสียล้านยำทางครับเสียล้านยำทาง ตามเลยตามตาม ยาวไปยาวไป <laughs> บ่ตรงครับบ่ตรงบ่ตรงใกล้แล้วครับใกล้ตรงแล้ว เดินหน้าไปไหมเดินหน้าไปไหม นี่ครับ ยำทางของเสียรัฐก็จะประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเที่ยวที่สองครับยังไม่ทันจะชินครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว มือใหม่ครับมือใหม่ <laughs> ตรงห้อยเก่าอยู่ว่ะ คนมาบ่เห็นหุงครับมึงเนี่ยถอยบ่ตรงมาบ่เห็นหุงครับ
เห็นห้อย
นี่แหละห้อย เหยียบกระติกน้ำได้แล้วนะ อ้าวอ้าว บ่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 จอนี้ละจอนี้ละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราตรงกันมาครับ <laughs> ขับรถจังสิบ่อยากอายคนบ่ บ่อยากอายกัน <laughs> ย้ำกับบ่ตรงครับย้ำกับบ่ตรง
นี่ครับสาลีมันเป็นหนามเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่เห็นข้างหลังครับซาลีครับ เอาละบ่อยู่นี่ ว้าย <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย จักยำเห็นยัง
ก็กินที่
เออ
บาท
ยำไม่ยัง ห้อยไม่ไปทั่วที่ทั่วแดน
ยังเลยจะเสียหยาว่าต้องย่ำแน่จะเฮ็ดแบบนี้
เอายังไม่เห็นห้อยซื้อ
โอ้
ใช่เหรอโซเฟอร์มันใช่หนาโซเฟอร์มันกัน
ว่าให้ย่ำทางเนาะ
ขี่ไล่ไปเขาเจ้าเห็นเบิดประเทศด้วยนะโอ้ขับรถไม่ให้ขี่ไล่
นี่ครับการยำทางของเสียรันสิประมาณเลยครับ เที่ยวที่สองครับเพิ่นบ่คันละชิ้นเนาะครับเนาะ
ยำแบบธรรมดาโลกก็จำเนาะ มันต้องยำได้หลายห้อย
<laughs> อ่าโอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเลยครับ เพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้โก๋แขกChannel นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับผม ว่านว่านนี่ครับหมู่ว่านนี่